รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยครับคุณผู้ชมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความสุขได้คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่มีความสวยและเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนอื่นได้ขอให้เพียงแต่มีสุขภาพที่แข็งแรงครับวันนี้เราชวนทุกท่านมามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สาเหตุของโรคเบาหวานเกิดจากอะไรครับอาจารย์อภัยครับ
ร่างกายหลั่งอินซูลินได้น้อยลง
ครับ
หรือบางรายถ้าเป็นเบาหวานประเภทแรกก็คือไม่สามารถหลั่งอินซูลินได้เลย
อืม
นะอันนี้มันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
ซึ่งภูมิไปโจมตีตับอ่อนทำให้ตับอ่อนเนี่ยมันตายไป
อืม
แล้วก็ เซลล์ของตับอ่อนตายก็หลั่งอินซูลินไม่ได้หรือถ้าโจมตียังไม่มากมันหลั่งอินซูลินน้อยไม่เพียงพอสำหรับที่จะนำน้ำตาลเข้าสู่เลือด
ครับ อืม ครับ
นะฮะหรือในบางรายก็เกิดภาวะที่ดื้อต่ออินซูลิน
อืม
นั่นก็คืออินซูลินไม่สามารถมันหลั่งได้แต่ไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เลือดได้เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น
ครับ ซึ่งการรักษาปัจจุบันนี้เท่าที่เห็นได้ยินก็คืออินซูลิน ยาลดน้ำตาล
คือมียาที่ใช้รับประทานด้วยนะคะ
ครับ
อย่างบางคนที่พบว่าตับอ่อนยังดีอยู่สามารถที่จะหลั่งอินซูลินได้เขาก็จะมียากระตุ้นการหลั่งอินซูลินออกมา
อืม ครับ
หรือบางรายที่เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเขาก็จะมียาที่ไปลดการดื้อต่ออินซูลิน
อา สอนให้มันเชื่อฟัง แต่เป็นแล้วต้องกินยาไปตลอด
ก็ต้องกินไปตลอดแต่ว่ายังไงก็ตามการที่กินยาพวกนี้บ่อยๆเนี่ยผลที่ตามมาก็อย่างว่ามันจะไปมีผลที่ไต
อืม โอ้
ถ้าไตเริ่มเสื่อม
อ๋อฮะ ครับ
ยาก็ทานไม่ได้แล้ว
อืม
มันก็ต้องฉีดอินซูลินให้ สิ่งที่เขาแนะนำคนเป็นเบาหวานก็คืออันแรกจะต้องพยายามควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้
ครับ
รวมทั้งควบคุมระดับของฮีโมโกลบิน A1C ไม่ให้มันเกิน
อืม
7 ควบคุมความดัน
ครับ
แล้วก็ยังจะต้องควบคุมระดับไขมัน โดยเฉพาะตัวร้ายคือ LDL ไม่ให้เกิน 130
โอ้โฮ
เป็นเรื่องที่ เรื่องของภูมิคุ้มกัน
ครับ
กรณีนี้ก็คือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอย่างที่อาจารย์พูดถึง
แพ้ภูมิตัวเอง
แพ้ภูมิตัวเองนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว คณะนักวิจัยของเราก็ได้ใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบกเนี่ย แล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานอย่างสมดุลนะครับเม็ดเลือดขาวที่เราไปทำงานด้วยก็คือ
ครับ
TH1 TH2 TH17 และ T regulator นะครับเมื่อร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
ครับ
ทำให้เม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารเยอะเกินไป
อืม
จนเกิดอาการเบาหวานเนี่ยให้มันหลั่งสารลงสู่ภาวะปกติ ผู้ที่เป็นเบาหวานสารที่หลั่งเยอะเกินไปนะฮะคือ TNF alpha interferon gamma จะเป็นตัวที่ทำลายตับอ่อนทำให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยมันน้อยลงขณะเดียวกันก็ยังทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืม ครับ
ก็เป็นทั้งเบาหวานประเภทที่ 1 และประเภทที่2นะครับแล้วนอกจากนี้เม็ดเลือดขาวก็ยังหลั่งสาร
อืม
interleukin 17 มากเกินไปด้วย interleukin 17 ก็เป็นสารที่ทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นอาการหนึ่งของเบาหวานนะครับแคปซูลที่คณะนักวิจัยของเราได้ทำมา เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง สารที่หลั่งออกมาจากคนที่กินแคปซูลแป้ง มาตรฐานจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คนที่กินแคปซูลของเรานะครับที่ทำขึ้นถ้าหากไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลย มันก็ควรจะหลั่งสารเท่ากัน
อืม
แต่ปรากฏว่าในวันที่ 15 เราก็จะพบว่ามันเหลือ 35% ในตัวแรก
ครับ
แล้วก็เหลือ 65% ในตัวที่ 2 และเหลือ 50% ในตัวที่ 3 เพราะฉะนั้นสารที่เป็นปัญหาในการทำให้เกิดโรคเบาหวานประเภทที่ 1 ประเภทที่ 2 มันลดลงอาการเบาหวานก็ย่อมจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ
อืม
การที่เราทำให้สารทั้ง 3 ลดลง เบาหวานทั้ง 2 ประเภทก็ดีขึ้น คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วข้อมูลอ้างอิงที่นักวิจัยเขาสรุปกันมาแล้วว่าสารทั้ง 3 ตัวเมื่อลดลง เราก็จะสามารถลดอาการเบาหวานได้ งานวิจัยอื่นเขาบอกแล้วว่างานวิจัย3สารตัวนี้ลดลง เบาหวานมันต้องดีขึ้น
คือทั่วโลกเขาก็พูดกันถึง
ครับ เป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันวิทยาทั่วโลกครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ คุณสมบูรณ์ชมแสงแก้วนะครับปี 43 ครับเป็นปี 43 นะครับ แล้วก็รับประทานยาเบาหวาน ชนิดเม็ด ควบคุมอาการมาตลอดนะครับ
ครับ
ปี 50 นะฮะก็น้ำตาลขึ้นไปอีก 170 ถึง 200 แล้วก็ แพทย์จึงให้อินซูลินฉีดครับแม้ว่าใช้ยาแล้วมันยังควบคุมไม่อยู่จึงฉีดอินซูลินเพิ่ม
อืม
ปี 52 น้ำตาลก็ขึ้นไปที่ 200 เริ่มคุมไม่ได้อีกทีนะครับ มีเสียงหริ่งในหู ชาตามมือตามเท้า ความดันก็สูงขึ้น
ครับ
ปี 54 ครับ น้ำตาลขึ้นไปถึง 280 นะฮะ
อืม
ตาก็เริ่มพร่ามัวก็มีการไปยิงเลเซอร์ที่ตานะครับ และแพทย์เตือนว่า จะต้องฟอกไตถ้าไม่ดูแลสุขภาพไม่ดีนะครับ
อืม
ก็เริ่มใช้งานวิจัยของเราครับ ร่วมกับอินซูลินตอนต้นนะครับ ไม่นานครับ เสียงหริ่งในหูก็เบาลง มือชาก็น้อยลงนะครับ
ครับ
น้ำตาลในเดือนมีนาปี 55 ก็เหลือ 101 นะครับ เท้าเริ่มหายชา ความดันเริ่มลดลง
อืม
แล้วก็ปริมาณอินซูลินเธอก็เริ่มลดลงใช้ลดลงได้ครับ
อืม
1 ปีต่อมาน้ำตาลอยู่ที่ 104 ความดันเริ่มปกติไตทำงานดีขึ้น
อืม
แพทย์ก็ลดยาอินซูลินและ ขยายเวลานัดไปตรวจเบาหวานนะครับ
อา
ปี 57 เดือนกุมภาก็เปลี่ยนยาทาน ยาไม่ฉีดอินซูลินแล้ว
ครับ
ทานยาของหมอแทนนะฮะ ไตก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็หมอก็นัดตรวจจาก 6 เดือนเป็น 8 เดือนนะ
อ้อ
ปี 58 ทุกๆ ครั้งที่เข้าไปตรวจน้ำตาลไม่ถึง100เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกตินะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอาการจากคนที่ค่อนข้างหนัก ต้องฉีดอินซูลิน แล้วก็เบาหวานขึ้นตาแล้วปัจจุบันก็มีคุณภาพชีวิตเป็นปกติ
อืม
จากการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยสมดุล
อืม
ด้วยอาหารที่เราทำให้คือสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกครับ
ครับซึ่งก็เท่ากับเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต้องใช้ยา
ครับครับ
ต้องไปเดินทางไปหาหมอด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
คุณกอเดมูซาเขามีเบาหวานมา 22 ปีนะครับ
อืม
เบาหวานมีน้ำตาลถึง 170 มีความดันสูง
ครับ
ไตเสื่อมโรคกระเพาะอาหารเลยก็ต้องไปเปลี่ยนไปฉีดอินซูลินสาเหตุที่ต้องไปเปลี่ยนฉีดอินซูลินเพราะว่าไตเริ่มเสื่อมแล้ว
ครับ พกอินซูลินเป็นถุงเลยอะ
กินยา ก็กินยามานานนะไตก็เริ่มมีปัญหาเพราะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นฉีดอินซูลินแทน
อืม
ก็ฉีดวันละ2ครั้งต่อเนื่องมา4ปีครับ ก็เริ่มมาใช้งานวิจัยของ APCO นะครับครั้งแรกก็ร่วมกับฉีดอินซูลินด้วย
ครับ
ก็รู้สึกว่าอาการคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นสดชื่นขึ้นพอใช้ต่อเนื่องไประยะหนึ่งน้ำตาลก็ลดลงเหลือ 87 หมอก็เลยลดการฉีดอินซูลินให้ด้วย
อืม
บอกให้ลดการฉีดอินซูลินลงนะครับ
อืม
ผ่านไประยะหนึ่งก็พบว่าแม้ว่าไม่ฉีดอินซูลินแล้ว ความดันโลหิตก็ไม่เพิ่มขึ้นไตก็ไม่เสื่อมกระเพาะอาหารดีขึ้น
ครับ
และระดับน้ำตาลก็ควบคุมได้
อืม
นะครับ ปัจจุบันก็ใช้งานวิจัยของเรา APCO นี่แหละอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติได้ นะครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้อินซูลินแล้วด้วย
ไม่ต้องใช้แล้วก็ไม่ใช้ยาลดน้ำตาลด้วย
อา
นะครับ
นั่นก็แสดงว่าสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้แล้ว
ก็เป็น ใช่ครับโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนั่นเอง
ซึ่งนั่นหมายความว่าสารต่างๆที่เราสามารถควบคุมระดับของมันได้อย่างสมดุลก็จะส่งผลทำให้ร่างกาย แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับก็คือมันไม่ทำร้ายตัวเราเองอะ
อืม
สารภูมิคุ้มกันที่มันมีเยอะเกินไปในบางคนมันทำร้ายตัวเราเองนะ
ครับ
อย่างก็กรณีเบาหวานเป็นต้นนะครับ
อือฮึ
โอเคครับ คุณจันฉายภูลพอกศิลป์นะครับ เคยน้ำตาลขึ้นถึง300จนตาพร่ามัวนะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ใช้ยาเบาหวานตั้งแต่นั้นมานะครับ มีปัญหาความดันสูงร่วมด้วยแน่นอนมันมาพร้อมกับ อาการเบาหวานนะครับ
ครับ
พอเริ่มใช้งานวิจัย APCO ปีเดือนตุลาปี53ร่วมกับยาของแพทย์นะครับน้ำตาลอยู่ที่184นะครับ
อืม
พอธันวาคมนะฮะจากเริ่มใช้ตุลาธันวาก็เหลือ148กุมภาพันธ์ปีต่อมาก็เหลือ101นะแพทย์ก็ลดยาเบาหวานให้
อืม
แล้วมีนาก็เหลือ87แพทย์ก็เห็นว่าควบคุมน้ำตาลได้แล้วก็ให้หยุดยาเบาหวานทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะปัจจุบันนะครับก็มีน้ำตาลอยู่ที่80ความดัน120 280 120เนี่ยนะครับแล้วก็ ไม่ ใช้ยาเบาหวานแล้วนะครับ มา4ปีแล้วครับ
ครับ
นะฮะทุกอย่างปกติหมดนะครับนี่ก็เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเบาหวานโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของสมดุลด้วยการวิจัยของ APCO เช่นกันครับ
แล้วในกรณีนี้ก็สามารถใช้อย่างต่อเนื่องได้โดยที่มีผลข้างเคียงด้วย
ได้ครับ ครับ ทีนี้เราก็จะบอกว่าถ้าใช้แล้วดีควบคุมได้แล้วก็อาจจะลดลงได้ลองลดลงได้บ้างนะครับ
อืม
แต่ถ้าลดลงแล้วมันจะกลับมาใหม่ก็กลับไปใช้ใหม่ ก็เหมือนเป็นอาหารอ่ะ
ซึ่ง ไม่มีอะไรเป็นผลร้ายอยู่แล้ว
ไม่มีครับ
อะฮะ
ครับ
แน่นอนซึ่งการยืนยันนี้นอกจาก2ท่านแรกก็ยังมีอีกนะครับ
ครับ คุณธนวัฒน์อัศวภา
นุกูล
นุกูล นะฮะมีเบาหวานแล้วก็น้ำตาลขึ้นถึง
โอ้โฮ
500นะฮะขึ้นถึง500แล้วเป็นวิศวกรครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่อินโดนีเซียครับหน้ามืดตอนที่ทำงานตอนขึ้นปีนก็ไปลงไอ้ตรวจก่อสร้าง
อันนี้เป็นคน โอ้ไม่ร่วงลงมานี่เก่งแล้วนะครับ
ครับ ครับก็เริ่มยาจากแพทย์นะครับก็รู้สึกอ่อนเพลียตาพร่ามัวมือเท้าชา ก็เริ่มมาใช้งานวิจัยของ APCO นะครับร่วมกับยาของแพทย์ก่อนนะครับ น้ำตาลก็ค่อยๆลดลงนะฮะลดจาก เหลือ170แล้วก็เหลือ 120ตามลำดับใน3เดือนนะครับหลังจากใช้ต่อเนื่อง7เดือนระดับน้ำตาลก็อยู่ที่บวกลบ100นะครับ
อืม ครับ
อาการอ่อนเพลียก็หายไปตาพร่ามัวก็หายไปคุณภาพชีวิตดีขึ้น
โอ้โฮนี่โช
แกรู้สึก บอกว่ารู้สึกเหมือนเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง
คดีนะที่ตาไม่บอดนะครับ
ครับถ้าใช้ต่อเนื่องไปไม่ได้มา
อืม
ไม่ได้รีบดูแลรักษาก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นตาครับ
มีโอกาส อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ งานวิจัยของ APCO ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายลดอาการเบาหวาน
ซึ่งดูแกยังหนุ่มยังแน่นนะ
ใช่ครับตอนมาสิครับตอนมาที่ให้เราสัมภาษณ์ยังหนุ่มแน่นแต่เราไม่เห็นสภาพตอนที่เขา50
เออ
500นะฮะ
เอออ๋อตอนนั้นไม่เห็นแล้วอะครับตอนนั้นโอ้โฮคงดูโทรมน่าดูเลยนะครับ
ครับ ครับผู้ที่เคยมีปัญหาเบาหวานแล้วก็สามารถแก้ไขอาการ ผิดปกตินั้นโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลก็มีมากมายนะครับผมว่ามีเป็นร้อยนะครับท่านก็สามารถดูคำสัมภาษณ์ของท่านเหล่านี้ได้นะฮะจากเว็บไซต์
อืม
bim100.com นะครับ
ครับ